By Nala จะพาท่านทำกระทงจากใบ ต้นวาสนาอีกแล้วนี่เป็นแบบที่สองนะคะจากใบต้นวาสนาและก็ใบว่านกาบหอย แล้วก็ทำในอีกรูปแบบหนึ่ง โดยการแล้วก็ตัด ใบวาสนา ก็ประมาณ สี่นิ้ว เหมือนเช่นเดิม สี่ห้านิ้วนะคะประมาณสี่ ห้านิ้ว งั้นเราก็พลิกเอาด้าน ใต้ใบมาแล้วก็ ทำการม้วน ม้วนวาสนาครับม้วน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  ม้วนจนให้มันได้จบแล้วเราก็ เอาใบว่านกาบหอยมา นุ่งผ้ามันนะ การจับนุ่งเอาด้าน ที่ไม่มีสีเข้า ไว้ด้านบนนะแล้วก็ทบมันลงมา ทบลงมาแล้วก็จะได้ กลีบกระทง แล้วหนึ่งกลีบแล้วก็ตัด ตกแต่งให้มันสวยงาม แล้วก็เสร็จได้เรียบร้อยแล้วกลีบกระทงจากใบ ต้นวาสนาและก็ใบว่านกาบหอยนะคะ พอเราทำได้กลีบ กระทงแล้วเราก็มาประกอบกระทง ในฐานของกระทงเราก็ทำมาจากต้นกล้วยเหมือนเดิมห่อใบตองให้เรียบร้อยดูสวยงามแล้วก็ ลงมือ วางกลีบกระทง ตามขอบ ให้มันยื่นออกไป กะให้ดูสวยงามนะแล้วก็เรียงกลีบมัน ลงไป กะช่องไฟให้มันดูสวยงาม ตามช่องไฟนะครับวางกลีบให้ จะ เราก็ได้ไปแล้วหนึ่งแถวกลีบ ด้านนอกนะต่อไปแล้วก็มาขึ้นแถวที่สองชั้นที่สองแล้วก็วางกลีบ ให้มันสับวางจาก ชั้นแรก แล้วก็ให้มันลดหลั่นกันลงมาดูความเหมาะสมดูความสวยงาม โอเคนะคะกลีบ กระทงจากใบวาสนาและใบกาบหอยเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะคะแล้วก็มาตกแต่งดอกไม้กัน เอาละค่ะเราก็มาตกแต่งด้วย ดอกกระดุมสีขาวนะกระดุมสีขาวเป็นดอกไม้สีขาว ให้มันตัดกันนิดหน่อยจะได้สวยงาม ขึ้น เป็นดอกไม้สีขาวหรือสีอะไรก็ได้ที่ทุกคนชอบนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วเราก็ ใส่ธูปเทียนวันนี้อันนี้เรา ตกแต่งด้วยถางประทีป เปลี่ยนจากเทียนมั่งใส่ธูปแล้วก็ใส่เหมือนเดิม จากนั้นลงไป เราใส่งาแค่นี้เราก็เสร็จ อีกรูปแบบหนึ่งจาก ใบวาสนาและใบว่านกาบหอยกระทงของเราก็สวยงามแล้ว